เป็นซี่โครง burn ไฟซึ่งเป็นเมนูหลักของจอมโหด
นี่คือวัฒนธรรมการกินด้วยมือ และนี่คือต้นตำรับของสิ่งที่แกควรจะรู้เอาแหละมารู้จักจอมโหดกัน จอมโหดเนี่ยเปิดมา 18 ปีแล้ว นี่เป็นตำนานกุ้งถังประเทศไทย ตั้งแต่คนยังไม่เข้าใจว่าทำไมต้องใช้มือกินน่ะ และก็มาพีคที่สุดกับไอ้ซี่โครงเนี่ยโอ้ยดังไปทั้งประเทศ ซี่โครงย่างไฟร้อนๆราดด้วยซอสทั้งห้าประกอบไปด้วยพริกไทยดำมาล่า มันกุ้ง ชีสและ บาร์บีคิว original และก็ burn ด้วยไฟเนี่ยอยากให้แกมาอยู่ตรงนี้มากแกจะเข้าใจฉันเลย โรยด้วยเครื่องเทศหลายชนิดยิ่งกว่าอิตาเลียและนี่คือจอมโหด ที่พวกแกเห็นอยู่เนี่ยคือตำนานรุ่น original
โอเคแล้วนี่คือจอมโหดสาขาแรกนะครับพริกไทยดำที่คุ้นเคย
ฉันบอกเลยว่าละมุนลิ้นมาก
ที่เขามีมาให้เนี่ย ถ้ากินตาม
ผมขอยกมือไหว้คนที่ดูตอนดึกด้วยนะครับ
เปิดแฟรนไชส์ขายบะหมี่ด้วยไหม
บะหมี่ไม่ได้ขายครับขายเป็นไทยโดยรวมพี่
อร่อยนะ
ตื่นเช้ามาโทรหยิบโทรศัพท์โทรกับมือเลย
ต้นตำรับก็เจอเจ้าของร้านนะครับมาดูแลเองเมื่อกี้เพิ่งไปเข็นรถให้ลูกค้ามานะฮะ
ใช่ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วอะนะ
มาล่า
แกดูเครื่องเทศดิ
บาร์บีคิว original รสแรกๆเลยใช่ไหม
โอ้ยมึงไม่เกรงใจเหล็กดัดฟันเลย เพื่อน
รสชีส มันกุ้งซี่โครง
ใช่ นี่คือกุ้งถัง
แล้วยิ่งเอาไปผัดกับพวก ซีฟู้ดนะกลิ่นมันหอมขึ้นเลยอ่ะ
กูว่าตอนนี้ต้องมีคนเสี่ยงมือถือแล้วแน่เลยเนี่ย
นี่คือซี่โครงย่างที่อร่อยที่สุดเท่าที่ฉันเคยกินมา และไม่มีข้อครหาใดในเมื่อมันถูกทำให้เป็นพรีเมียม
มันคือการพัฒนาสูตรในรอบ2 ปี
ตอนเนี้ยมือกูสั่นปากกูสั่นไปหมดแล้ว
เป็นซี่โครง burn ไฟซึ่งเป็นเมนูหลักของจอมโหดเอามาทำให้มันพรีเมียมขึ้นนะครับในตระกูลซี่โครงเนี่ยนี่เป็นเจ้าแรกๆของประเทศไทยแล้วก็เป็นตำนานของประเทศไทยนะ
กูว่าช็อตนี้มีคนปามือถือทิ้งแน่นอน
อร่อยกว่าเดิมอีกอ่ะ ทรัฟเฟิลหอมมากหอมมากๆบาร์บีคิวซอสนะครับ
ตอนฉันกินซี่โครงเนี่ยหน้าลูกหน้าเมียนี่ลอยขึ้นมาเลยอ่ะ
บ้าไปแล้ว คือมันก็มันดีครับเนื้อก็เนื้อดี
ณปัจจุบันเนี่ยฉันไม่รู้มันมีสาขาไปถึงไหนแล้วนะล่าสุดก็ไปกินมาที่หาดใหญ่เอาเป็นว่าพวกแกไปหาสาขาใกล้บ้านก็เอาละกันและนี่คือลูกค้าที่ฉันภูมิใจนำเสนอ